สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก็มาทักทายในช่วงเย็นอีกแล้วนะคะ ก็ดูเพลินๆก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้นางแบบก็จะแสดงเองนะคะ ใช้แอปทำให้ดูดีขึ้นนะคะ ความจริงก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่นะคะ เน้นเรื่องผ้าสวยงามนะคะ วันนี้วันนี้ก็ได้รับงานมาจากแม่ค้าผ้าไหมที่อยู่ตลาดเขียวนะคะ เอามาให้ สี่ ชิ้นราคาพิเศษเช่นกันนะคะ ชิ้นแรกสวยมากๆค่ะ เป็นลายประยุกต์ชิ้นนี้ก็จะมีเชิงบนล่างคู่เชิงล่างนั้นก็จะเป็นลายสร้อยดอกหมาก แล้วก็มีเชิงเทียนตรงกลางก็จะเป็นลวดลายนะคะ โทนนั้นก็จะออกสีม่วงสวยมากค่ะ ราคาก็เบาๆด้วย สายก็จะอาบน้ำยาส่งด้วยนะคะ ส่งฟรีอาบน้ำยาสุดฝีมือให้เลยนะคะ เป็นงานสองตะกอนะคะ ขนาดมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ ได้มาตรฐานแล้วก็เป็นงานที่มีความปราณีต เพราะว่าคนทอนั้นอายุ เจ็ดสิบ กว่าจะถึง แปดสิบ แล้วนะคะ มีประสบการณ์มากมาย รับรองไม่ผิดเพี้ยนแน่นอนนะคะ มีเจือจัวที่สวยงามด้วยการทอแบบเครืออำปรมก็ถือว่าเป็นงานที่ยากพอสมควร แต่ก็ท้าทายเพราะว่าคนโบราณนั้นจะชอบลายนี้นะคะ ใช้ไหมบ้านไหมน้อยทางพุ่งด้วย ราคาไม่แพงไปตัดผ้าถุงก็สวยนะคะ เพราะว่ามีเจือจัวสำหรับการตกแต่งไม่แพงนะคะ ทักทายมาสอบถามได้ ราคานั้นก็พูดคุยกันได้นะคะ อาบน้ำยาส่งลูกค้าฟรีนะคะ ด้วยความรักและห่วงใยและก็อยากอาบน้ำยาให้อย่างสวยๆให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าสีจะตกบริการให้ด้วยความยินดีนะคะ ชิ้นแรกก็สวยนะคะ เป็นสไตล์ออกสีม่วงนะคะ เสื้อผ้าใส่ได้ง่ายนะคะ สามารถใส่ได้หลากสีที่มีสีออกมาในผืนผ้าของเรานั้น สามารถเอาเสื้อมาแมทกันได้ แล้วก็สีเข้มด้วย ใส่กับเสื้อที่สีอ่อนกว่าได้เกือบทุกสีด้วยนะคะ ไม่ต้องกังวลหาเสื้อผ้าใส่ได้ง่าย แล้วก็เป็นไหมบ้านไหมน้อยด้วย ยิ่งใช้ยิ่งเย็นสบายด้วยนะคะ มาดูในชิ้นที่สองนะคะ ชิ้นที่สองก็จะเป็นลายเดียวกันนะคะ ชิ้นนี้โทนจะออกสีแดง ลายเดียวกันแต่ว่าสีของชิ้นแรกนั้นก็จะออกม่วงนะคะ เป็นลายทอเครือแบบอัมปรมเช่นกันนะคะ มีเจือจั่วด้วยนะคะ ชิ้นนี้เจือจั่วก็จะมีสีแดงขาว สนใจชิ้นไหนก็สอบถามได้นะคะ เพราะว่าสายก็อธิบายในชิ้นแรกไปแล้วเป็นลายเดียวกันนะคะ ทุกอย่างเหมือนกันไม่ว่าเจือหรือว่าเชิงบนล่างคู่เช่นกัน แต่ว่าโทนของชิ้นแรกก็จะออกสีม่วงนะคะ สีก็จะเหมือนในคลิปนะคะ เราก็จะดูใกล้ๆ ถ้าใกล้ๆก็จะเห็นสีจริง แต่ถ้าอยู่ไกลนั้นสีก็จะเงาเพราะว่าผ้าไหมนั้นเล่นแสงนะคะ สีก็จะออกเงาแบบนี้นะคะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ถ่ายยากเช่นกัน แต่ก็พยายามเอาถ่ายใกล้ๆ ให้ เอฟ ซี นั้นได้ดูสีจริงของเนื้องานนะคะ แต่ว่างานสวยแน่นอนนะคะ ราคาไม่แพงด้วย ชิ้นที่สองก็สวยนะคะ ใครออกอ่าใครที่ชอบโทนนี้ก็ดูใกล้ๆ แล้วค่อยตัดสินใจนะคะ เพราะว่าลายอัมพรมนั้นก็จะมีมิติเช่นกัน จะมีสีขาวๆข้างใน งานสวยนะคะ ไม่แพงด้วยราคาก็พูดคุยกันได้ ย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ อาบน้ำยา พร้อมส่งนะคะ วันนี้นางแบบก็แสดงแบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องพิถีพิถันอะไร ให้ดูเนื้องานของผ้าไหมว่าสวยไหม ส่วนนางแบบก็อาจจะอ้วนไปนิดหนึ่งนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูแบบสบายหูสบายตา ชอบชิ้นไหนก็ทักมาถามได้ เป็นงานฝากขายจากอำเภอชุมพลบุรีเช่นกันนะคะ ก็จะมีที่เดียวที่ทอแบบนี้นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของชุมพลบุรีเลยเน้นไหมบ้านทางพุ่งเป็นหลักนะคะ งานก็สวยด้วย สนใจก็สอบถามได้นะคะ นางแบบวันนี้เอาแบบสบายๆนะคะ ไปชมในรายละเอียดชิ้นต่อไปค่ะ ชิ้นที่สามนะคะ ชิ้นนี้มีความพิเศษจริงๆนะคะ ไม่รู้หลงมาได้อย่างไรนะคะ มีหน้านางด้วย หน้านางเป็นรูปไก่นะคะ แล้วก็เป็นลายที่สุดยอดก็คือลายโหดเพราะเป็นลายประจำจังหวัดสุรินทร์มัดยากเช่นกันสวยนะคะ ชิ้นนี้ใครซื้อไปก็ได้กำไรแน่นอนนะคะ เพราะว่ามีหน้านางด้วยหน้านางนั้นมัดยาก มัดต่างหากเมื่อกี้ก็จะมีแค่เจียจัวแต่ว่าตัวนี้มีการแถมหน้านางมาด้วย แล้วก็หน้ากว้างด้วยนะคะ ทรายก็จะขายในราคาเดียวกันนะคะ ทรายก็ไม่แน่ใจมาพร้อมกัน เขาบอกรายละเอียดทรายก็ขายตามเนื้องานที่มาคู่ๆกันนะคะ สวยมากค่ะ ชิ้นนี้เป็นลายโฮลโปรมีเชิงบนล่างคู่นะคะ ท้องผ้าก็จะเป็นลายโฮลโปรนะคะ มีหน้านางด้วย สวยงามนะคะ เป็นลายทอแบบอัมปรมนะคะ แถมมีหน้านางน่าสนใจมากตรงนี้นะคะ ทรายก็ขายในราคาเดียวกันหมดเลยค่ะ ไม่มีการแยกออกนะคะ จริงๆแล้วน่าสนมากๆเลยนะคะ ขนาดมาตรฐาน สองเมตรกว่านะคะ ชิ้นนี้สนใจทักมาได้นะคะ ทรายก็อธิบายแล้วนะคะ คล้ายกันเพียงแต่ว่าคนละลาย ชิ้นนี้เป็นลายโฮลเพราะมีเชิงบนล่างคู่เช่นกัน มีของแถมก็คือหน้านางเป็นรูปไก่สวยมากๆค่ะ จัดไปเลยนะคะ ใครดูก่อนอ่าทักมาก่อนเลยนะคะ ถือว่าได้งานที่ได้คุณภาพ ลายโฮลโปรก็สวยด้วยนะคะ ไม่ใช่สวยเฉพาะหน้านาง อันนี้สายพูดจากที่ท้องผ้าก็จะเป็นสีดำลายใบไม้ เป็นงานส่องตะกอหนึ่งคูณสองเมตร จะมีหน้านางเจือจัว อ่ามีเจียจัวด้านเดียวนะคะ อีกด้านหนึ่งไม่รู้หายไปไหน แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าขนาดของงานนั้นหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ เป็นงานที่สไตล์แบบโบราณลายใบไม้ แล้วก็มีอ่าเชิงล่างนั้นเป็นลายโบราณนะคะ บนท้องผ้าก็จะมีสีแดง สีฟ้า สีเหลืองนะคะ พื้นก็จะเป็นสีดำ ชิ้นนี้เนื้องานก็สวยนะคะ ไหมบ้านไหมน้อย ทางพุ่งเช่นกันนะคะ ราคาเดียวกันค่ะ วันนี้ชอบชิ้นไหนก็ทักทายมาได้นะคะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ มาจากอำเภอชุมพลบุรีเป็นงานส่องตะกอ สอบถามได้นะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านขอบคุณมากๆสำหรับการเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ